อะไรดีช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยผลิตคอเลสเตอรอลทุกวันนะคะคลิปนี้ออสการ์จะบอกรายการอาหารนะคะที่กินแล้วช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้นะคะและ อะไรที่กินแล้วพฤติกรรมอะไรก็ตามที่ทำแล้วนะระดับคอเลสเตอรอลจะพวยพุ่งคุณผู้ชมเข้าใจก่อนนะว่าถ้าเรามีระดับของคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีหรือ แอล ดี แอล นะเขาเรียกคอเลสเตอรอลเลวถ้าเรามีสูงเกินไปเนี่ยแน่นอนมันไม่ดีอยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะนำพาไปสู่โรคหัวใจได้นะคะระดับของคอเลสเตอรอลนะคะที่แนะนำนะคะก็คือถ้า แอล ดี แอล เนี่ยไม่ให้เกินหนึ่งร้อยนะคะถ้า เอช ดี แอล เนี่ยก็ให้อยู่ที่หกสิบหรือสูงกว่าหกสิบแต่รวมๆแล้วเนี่ยไม่ควรเกินสองร้อยค่ะเผื่อใครยังไม่รู้จักกันนะคะชื่อออสการ์นะคะสอนลดหุ่นด้วย ไอ เอฟ เน้นให้ปรับการกินและปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมนะคะเน้นให้เอาสุขภาพเป็นตัวตั้งเอาความผอมเป็นโบนัสเพื่อความผอมสุขภาพดีอย่างยั่งยืนใครชอบแนวนี้ลดแบบไม่โย่นะคะกดติดตามได้เลยค่ะ อันนี้ใครสะดวกจดจดนะคะถ้าเกิดใครไม่สะดวกจดไม่เป็นไรค่ะก็กดบันทึกเป็นรายการโปรดกดแชร์ไว้กดหัวใจเอาไว้กลับมาดูย้อนหลังได้ค่ะคุณผู้ชมถามว่าทำไมอยากให้มีรายการตัวนี้ไว้เพื่อเวลาเราไปตะลงตลาดนะคะเราจะได้อุ๊ย เอาวัตถุดิบพวกนี้ซื้อติดบ้านไว้แล้วเวลากินเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้องกินครบทุกอย่างในหนึ่งวันนะคะกินสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ขอบอกแบบไม่เรียงลำดับอะไรทั้งสิ้นนะคะเริ่มนะคะ ข้าวโอ๊ตเอาแบบโรโอ๊ตนะคะไม่เอาข้าวโอ๊ตที่ผสมครีมนมผงน้ำตาลไม่เอานะคะแบบข้าวบาเล่ ลูกเดือย ธัญพืชต่างๆถั่วเปลือกนิ่มต่างๆนะคะเช่นถั่วเลนทิลส์ถั่วลูกไก่ ถั่วดำถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วเปลือกแข็งเช่นอัลมอนด์ วอลนัทมาในกลุ่มผลไม้สักนิดหนึ่งนะคะอะโวคาโด เบอร์รี่ต่างๆเช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่กลุ่มเบอร์รี่เนี่ยกินดีเลยนะคะถ้าใครหา ผลสดของสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ยากนะคะออสการ์แนะนำว่าเอาแบบแช่แข็งมาเลยจ้ะผลไม้ที่กลุ่ม citrus นะคะไม่ว่าจะเป็นเกรปฟรุตส้มโอส้มพวกนี้นะคะผักต่างๆเช่นกระเจี๊ยบมะเขือยาว มะเขือม่วง ในส่วนของน้ำมันนะคะ น้ำมันมะกอกช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ออสการ์ถึงพยายามจะให้ทุกคนเปลี่ยนน้ำมันนะมาใช้น้ำมันมะกอกนะ กระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ ดาร์กช็อกโกแลตดาร์กช็อกโกแลตคือช็อกโกแลต dark อะค่ะเอาแบบ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตอะนะคะ ปลาที่มีไขมันดีเยอะๆที่มีโอเมก้าสามสูงนะคะ เช่น ปลาแซลมอน ปลาช่อน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล พวกนี้นะคะจะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีและอาหารที่มีโอเมก้าสาม ใน list ที่ออสการ์บอกมานะ ถึงแม้ว่าจะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ก็จริงนะคะ แต่คุณผู้ชมต้องกินแบบจำกัดปริมาณนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินเยอะเกินไปนะ อย่างถั่วเปลือกนิ่มต่างๆนะ รวมถึงอะโวคาโดเนี่ย ถ้ากินเยอะเกินไปเนี่ย เราอาจจะได้รับพลังงานที่มากเกินความจำเป็นนะ ทำให้เก็บสะสมไขมันเพิ่มได้ง่าย เช่นเดียวกันค่ะในขณะที่เราพยายามจะลดคอเลสเตอรอลไปสรรหาของที่กินแล้วช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ก็จริง เราก็ต้องทำสิ่งสิ่งหนึ่งควบคู่กันไปด้วยนะคะ นั่นก็คือหลีกเลี่ยงที่จะกินอาหารที่เพิ่มคอเลสเตอรอลค่ะ เช่นของมันต่างๆ ของหวานทุกชนิด ของทอดค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะแป้งทอดน้ำมันท่วมนะ ไม่ว่าจะเป็นปาท่องโก๋กะหรี่ปั๊บนะ ไก่ชุบแป้งทอดอย่างนี้นะ หมูชุบแป้งทอดนะ หมูกินดีค่ะ ตราบใดที่ไม่ได้เอาไปทอด และตราบใดที่ไม่ได้เอาไปชุบแป้งทอดนะคุณผู้ชม หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ควบคุมระดับความเครียดค่ะ เพราะความเครียดเนี่ยสามารถทำให้คอเลสเตอรอลเราสูงได้เช่นเดียวกันนะ พยายามที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ใครออกแบบเยอะๆไม่ได้ เข้าจิมไม่ได้ไม่เป็นไร ออกเบาๆคุณผู้ชมค่ะ กระโดดตบก็ได้ค่ะ ใครที่มีปัญหาเข่าเราก็อาจจะใช้วิธีการเออไม่ต้องกระโดดอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีท่าให้เลือกดูเยอะแยะเลยสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของหัวเข่านะ สมมติว่าเราออกกำลังกายไม่ได้นะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ขี้เกียจนะ อาจจะหลายคนเหตุผลนะที่ยังไม่สามารถออกกำลังกายได้นะ ก็ให้ขยับร่างกายบ่อยๆนะคะ เดินให้บ่อยหรือนั่งทำงานอยู่ก็อย่านั่งแบบท่าเดิมนานๆ ตั้งนาฬิกาเลยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแบบบิดตัวละทำนู่นนี่นั่นละนะคะ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก็ยืดตัวก่อนเลยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ตรงนี้มันจะช่วยได้นะ เราก็พยายามสำคัญที่สุดคือใจค่ะ พยายาม ทำใจให้มันค่อนไปทางบวกนะคะ พยายามปรับอารมณ์ให้ไปค่อนไปทางบวกอะไรที่มันเป็นแนวลบๆเนี่ยนะ เราก็อย่าไปดู อย่าไปเสพ อย่าไป อย่าไป อย่าไปข้องแวะกับมันมากนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรืออะไร หาเหตุข่าวให้รู้ก็พอแล้ว แต่ไม่ต้องไป ไปดูแล้วก็เอาอารมณ์ไปจับกับความทุกข์ความโศกตรงนั้นนะ เพราะพวกนี้พอเราเศร้ามากๆเนี่ย โคอร์ติซอลมันพุ่งนะคุณผู้ชมนะ รวมถึงคนที่จะลดหุ่นด้วย โอ้ยลืมบอกไปนะ อาหารกลุ่มที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงแล้วคุณกินเข้าไปนะ ช่วยทำให้ลดหุ่นได้ง่ายขึ้นนะคะ ออสการ์ไลฟ์สดเป็นประจำนะคะ วันจันทร์ถึงพุธนะ ช่วงค่ำๆค่ะ ก็แวะเข้ามาพูดคุยเจอกันได้ มาขอคำปรึกษาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเจอเจอกันนอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นโบนัสนะคะ รายการอาหารที่ออสการ์บอกไปเมื่อสักครู่ คุณผู้ชมมีกินตัวไหนอยู่บ้างไหมคะ ถ้ามีเม้นบอกหน่อย เช่น อุ๊ย ฉันกินถั่วดำอยู่ ฉันกินถั่วลูกไก่อยู่ ฉันกินปลาแซลมอนอยู่ อย่างนี้นะคะ เม้นบอกออสการ์สักนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ออสการ์ทำคลิปเรื่องอะไร คุณผู้ชมสามารถที่จะเขียนแนะนำหัวข้อมาได้เลยนะคะ แล้วออสการ์จะทยอยทำคลิปให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ให้ออสการ์ในช่อง Life Go Lean ด้วยค่ะ